สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะครูแซลลี่เอาสามท่าง่ายๆสำหรับการแก้ปวดหลังแบบด่วนๆเลยนะคะพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะส่วนใหญ่คนที่มีอาการปวดหลังนะคะก็จะมีอาการส่วนของสะโพกตึงไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาช่วยยืดแล้วก็เปิดกล้ามเนื้อในส่วนของสะโพกกันนะคะก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มที่ท่า butterfly นะคะหรือว่าท่าผีเสื้อสองฝ่าเท้าประกบเข้าหากันพนมเท้าฝ่ามือกุมฝ่าเท้าดึงเข้าหาลำตัวหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆยืดลำตัวขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึกส่งลมหายใจเข้าหาสันหลัง หายใจออกยาว จากนั้นค่อยๆกระพือปีกผีเสื้อค่ะค่อยๆคลายกล้ามเนื้อนะคะในส่วนนี้ ค้างเอาไว้นะคะอ่าจากนั้นแล้วนะคะเราเริ่มคลายกล้ามเนื้อแล้วเราจะหยิบขาข้างหนึ่งนะคะเข้ามากอดเหมือนกับเป็นเด็กเบบีเลยนะคะแล้วก็ขยับซ้ายขยับขวา ขยับไปนะคะประมาณ ห้าถึงสิบ ลมหายใจคลายกล้ามเนื้อในส่วนของหลังล่างได้ดีมากๆเลยนะคะจากนั้นค่อยๆวางขาลงสลับด้านนะคะดึงขาอีกข้างหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ขยับซ้ายขวาเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกันนะคะเราจะค้างท่าเอาไว้อีก ห้าถึงสิบ ลมหายใจเลยนะคะ ค่อยๆวางลงช้าๆค่ะ ท่าต่อไปนะคะเราจะมาเปิดในส่วนของช่วงสะโพกกันค่ะเราจะมาตั้งเป็นท่า all four เช็ค alignment นิดนึงนะคะแขนอยู่ใต้หัวไหล่เข่าอยู่ใต้สะโพกนะคะจากนั้นค่อยๆตั้งเข่าข้างขวาขึ้นก่อนนะคะจะเป็นข้างไหนก็ได้เนาะแต่ว่าครูตั้งข้างขวาขึ้นก่อนนะคะขาอีกด้านหนึ่งส่งไปให้ได้มากที่สุดนะคะจากนั้นค่ะใครจะค้างเอาไว้แค่นี้ก็ได้นะคะเราจะเปิดในส่วนของสะโพกขาหนีบกันนะคะอ่าค่อยๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆจากนั้นถ้าใครไหวนะคะค่อยๆดันลำตัวขึ้นมายืดขึ้นมานะคะเป็นท่าพนมมือนะคะท่า Crescent Moon มองบนค่ะเราจะค้างเอาไว้อีก ห้าถึงสิบ ลมหายใจเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งวางมือลงค่ะเก็บขา ด้านขวา ขยับด้านซ้ายขึ้นมานะคะสลับด้านกันเหมือนกันค่ะส่งขากระดึบกระดึบด้านหลังไปให้ได้มากที่สุดนะคะจากนั้นใครจะค้างเอาไว้ที่นี่ก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าไหวนะคะค่อยๆทรงตัวก่อนแล้วก็ดันลำตัวขึ้นมา พนมมือนะคะเป็นท่า Crescent Moon ค้างเอาไว้อีกห้าลมหายใจค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่อยๆวางมือลงเก็บขา เข้าหาลำตัว เราจะทำท่านี้นะคะประมาณ สามถึงห้า เซตด้วยกันเลยจนกว่ากล้ามเนื้อของเราจะคลายตัวนะคะ สำหรับท่าสุดท้ายค่ะง่ายๆเลยนะคะเราจะมานอนเล่นนะคะคลายในส่วนของหลังล่างกันค่อยๆนอนราบลงกับเสื่อ ช้าๆค่ะ จากนั้นดึงเข่าชันเข่าขึ้นนะคะ เราจะมานอนราบลงกับเสื่อนะคะค่อยๆ ดึงเข่าเข้าหาลำตัวเอามือทั้งสองข้างค่ะกอดรวบเอาไว้นะคะ หายใจเข้าลึกได้เลย และออกยาว ค่อยๆกดขากดเข่าเข้าหาช่องท้องเข้าหาหน้าอกให้ได้มากที่สุดนะคะเราจะค้างเอาไว้แบบนี้แล้วก็ค่อยๆโยกซ้าย โยกขวา แบบนี้นะคะเป็นการนวดหลังของเราไปในตัวค่ะเราจะค้างท่านี้เอาไว้นะคะให้ได้นานที่สุดเลย เข้าลึก และออกยาว สำหรับใครที่ปวดหลังเรื้อรังมานานนะคะอยากจะเอาหลักของโยคะเนี่ยมาแก้ไขบำบัดอาการของตัวเองนะคะตอนนี้ครูเปิดเป็นคอร์สพิชิตปวดหลังล่างด้วยหยินโยคะนะคะเราจะใช้หลักการของหยินโยคะในการค้างท่านานๆคลายกล้ามเนื้อคลายผังผืดในชั้นลึกนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ inbox กันเข้ามาหรือติดต่อมาที่ ไลน์ แอดค่ะ แอท ครูแซลลี่ เค อาร์ ยู แล้วก็เว้นวรรคนะคะแล้วก็ S A L L Y แล้วเรามาเจอกันที่คอร์สค่ะ Namaste สวัสดีค่ะ